สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายพร้อมพลอยกันนะคะ สาวๆที่มีปัญหาต้นขาใหญ่ ก้นไม่กระชับ วันนี้ทำตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ท่านะคะ ในแต่ละท่าเราจะทำทั้งหมด ยี่สิบ วินาที และในระหว่างท่านะคะ เราก็จะมีการพัก สิบ วินาทีค่ะ ซึ่งแต่ละท่านะคะ ไม่ได้ง่ายและไม่ได้ยากมากจนเกินไป สามารถทำได้ทุกคนเลย คนที่มีปัญหาเข่า น้ำหนักตัวเยอะ ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูท่าต่อไปเลยนะ ใครที่มีปัญหาเข่านะคะ หรือว่าน้ำหนักตัวเยอะ ย่อเท่าที่ไหวนะคะ แต่ไม่โดนปลายเท้าไม่เป็นไรค่ะ เอาเท่าที่เราไหวนะคะ ซึ่งเวลาเราแตะปลายเท้านะคะ ให้เราหายใจออกค่ะ ขึ้นมา หายใจเข้าค่ะ จังหวะไม่จำเป็นต้องเร็วนะคะ เอาเท่าที่ไหวเลย มาต่อกันที่ท่าที่สามเลยนะคะ ก็จะอยู่มุมขวาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นท่าที่เราจะก้าวขาขึ้นมาด้านหน้าแล้วก็ย่อลงค่ะ จังหวะที่เราย่อลงนะคะ ให้เราหายใจออกค่ะ จังหวะที่ขึ้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ท่านี้นะคะ จะโฟกัสที่ต้นขาด้านหน้าและสะโพกเป็นอย่างมากเลยนะคะโอเค เรามาต่อที่ท่าต่อไปเลยค่ะ ซึ่งเป็นท่าเดิมนั่นแหละค่ะ เพียงแค่เราเปลี่ยนสลับข้างนะคะ จะบอกได้ว่าท่านี้นะคะ ได้หลายส่วนเลยนะ ไม่ว่าจะได้ในส่วนของต้นขาด้านหน้า สะโพกนะคะ ที่สำคัญเลยมันคือการฝึก balance เรานั่นเองนะคะ ฝึกแกนกลางลำตัวของเราให้แข็งแรง เราจะทรงตัวได้ดี และบาดเจ็บได้น้อยลงนะคะเราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ ท่าต่อไปก็เป็นการสควอตลง แล้วก็เตะขาไปด้านข้างค่ะ ท่านี้นะคะก็จะได้ในส่วนของต้นขาสะโพก แล้วก็สะโพกด้านข้างด้วยนะคะ ทรงตัวให้ดีนะคะ ฝึก balance ให้ได้ด้วยค่ะ พยายามนะคะ ฝึกแกนกลางลำตัวของเราให้แข็งแรงนะคะ เราจะได้บาดเจ็บได้น้อยที่สุดค่ะเหมือนเดิมค่ะ ท่านี้นะคะ แค่สลับข้างแค่นั้นเองนะคะ ย่อได้ย่อต่อไปนะคะ มาถึงครึ่งทาง ไม่ใช่ครึ่งทางสิ มาถึงปลายทางละ ทำให้เต็มที่ไปเลยนะคะ ย่อลงค่ะ ขึ้น เตะขึ้นให้สูงค่ะ สู้ๆนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เราก็มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะ ใครที่ยังพอมีแรงนะคะ เอาให้สุดค่ะ ท่าสุดท้ายละ ย่อได้ย่อลงไป ย่อได้ย่อลงอีกนะคะ แล้วก็แทงเข่าขึ้นมาเท่าที่แทงได้นะคะ แทงให้สูงเลยค่ะ แล้วก็บิดเอวนะคะ บิดให้สุด ทำให้เต็มที่เลยนะคะ ท่าสุดท้ายละ ทำมาถึงขนาดนี้ละ ทำให้มันเต็มที่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ย่อให้ต่ำ แทงให้สูง บิดให้สุดนะคะ ใครที่พอมีแรงนะคะ สามารถย้อนกลับไปทำอีกสองรอบ สามรอบได้เช่นกันนะคะ ยิ่งเราทำได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเฟิร์ม ยิ่งกระชับ และยิ่งแข็งแรงมากเท่านั้นนะคะ